ทหารจากกองกำลังผาเมืองวิสามัญกระบวนการลักลอบขนยาเสพติดเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะยึดยาบ้าได้มากกว่า สองแสน เม็ดเหตุเกิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนเอ่อชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่เหตุปะทะระหว่างทหารกองกำลังผาเมืองกับขบวนการค้ายาเสพติดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาบริเวณบ้านป่ากุยตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ไปพบขบวนการค้ายาเสพติดเสียชีวิตไปหนึ่งคนค่ะกระเป๋าเป้ดัดแปลงอีกสามใบข้างในมียาบ้า
บ่ฮู้นะ โอเคเนาะเดี๋ยวนำเรียน
สองแสนสี่หมื่นหกพัน เม็ด มีเฮโรอีนบรรจุขวด ยี่สิบแปด ขวดมีอาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกกระสุนหกนัดและโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องพร้อมทั้งยึดรถกระบะได้อีกหนึ่งคันค่ะ สำหรับการตรวจยึดยาเสพติดจนเกิดการปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ไปพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ
แม่งสามารถตรวจนิติวิทยาศาสตร์ได้นะ ป้ายทะเบียนปลอมอ่ะไม่รู้
แปดถึงสิบ คนแบกเป้เข้ามาในพื้นที่ก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวใช้ปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่จนเกิดการปะทะกันประมาณห้านาทีระหว่างเข้าควบคุมพื้นที่รถกระบะของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดพยายามขับฝ่าออกไปเจ้าหน้าที่ทำการสกัดแต่ไม่เป็นผลคนขับเร่งเครื่องเพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่จึงยิงยางรถยนต์สกัดสุดท้ายตรวจยึดรถกระบะแล้วก็ตรวจค้นยาเสพติดดังกล่าวค่ะ
ตรงนั้นมืดแล้วครับมืดแล้วครับประมาณ